กรรชัยพูดถึงนายกับใบเฟิร์นค่ะ เรียกได้ว่านายออกมาประกาศข่าวต่อหน้าสื่อ สิ้นสุดทางเพื่อนกับนางเอกสาวเจ้าเสน่ห์ใบเฟิร์นพิมชนก อยากจะก้าวข้ามเส้นสู่ความสัมพันธ์แบบผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ พร้อมฝากบอกฝ่ายหญิงว่า ผมอยากให้คนนี้อยู่ในชีวิตของผมไปเรื่อยๆ ผมชอบเขา ผมให้เขารู้แล้วว่าผมข้ามเส้นคนเป็นเพื่อนของเขาแล้วครับ ที่เหลือก็อยู่ที่เขาฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย ซึ่งทางใบเฟิร์นพิมชนกก็ได้ออกมาปรากฏตัวในงานอีเวนต์พร้อมกับเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้เอาไว้ค่ะ ซึ่งล่าสุดหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้เปิดใจว่าอย่าเรียกพ่อสื่อเลย คือเราเห็นเขาตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่อยู่ในท้อง วันหนึ่งโตขึ้นมามีความรักเขาก็มาปรึกษาว่า เริ่มต้นยังไงดี เหมือนพ่อแนะนำลูกว่าจริงๆคิดให้ดี เพราะเรากับฝ่ายหญิงเป็นเพื่อนกันมานาน ก็ต้องระวังตรงนี้มันละเอียดอ่อนมากกว่าคู่อื่นๆสำหรับตนรู้สึกดีใจเพราะแฮปปี้กับเด็กคนนี้มานาน รู้สึกว่าเด็กคนนี้น่ารัก เขาต่อสู้เท่าที่สัมภาษณ์มานานก็เห็นมุมมองต่างๆ เชื่อว่าสองคนนี้เขาเหมาะกันมาก เราก็แอบเชียร์นะ บอกนายว่านายทำไม่ได้จึงรีบทำ จนวันหนึ่งเขาอยากเปลี่ยนสถานะอยากเดินหน้ากับเราก็เลยสนับสนุน แม่หมูก็ต้องยิ้มแก้มแตกอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ